ในปฏิทินของเมืองไทยที่บอกกับชาวโลกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนั้น แต่ยังมีความสับสนในเรื่องวันสำคัญ2วันในช่วงเทศกาลวันออกพรรษา นั่นก็คือในปฏิทินมักจะระบุว่าวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันออกพรรษา ที่ถูกคือ วันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันมหาปวารณาของพระภิกษุ ส่วนวันออกพรรษาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11หรือรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนั่นเอง ความเป็นมาของวันมหาปวารณา วันมหาปวารณาเป็นวันสุดท้ายของการเข้าพรรษา ซึ่งพระภิกษุจะต้องประชุมทำปวารณากันในโบสถ์และต้องอยู่จำพรรษาที่อารามนั้นๆอีก1คืน จนกระทั่งรุ่งอรุณของวันใหม่ จึงได้ชื่อว่าสิ้นสุดการเข้าพรรษาหรือออกพรรษาที่แท้จริง ทั้งนี้คนในปัจจุบันสับสน เพราะคนทำปฏิทินสับสนและเข้าใจผิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้พระภิกษุทำปวารณา ก็คือยอมให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน หรือยอมมอบตนให้สงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนในข้อบกพร่องที่ภิกษุทั้งหลายได้เห็น ได้ยินหรือมีข้อสงสัยด้วยจิตเมตตา เพื่อให้สำรวมระวัง ปรับปรุงแก้ไขตนเอง เพื่อความเจริญในพระธรรมวินัย และความผาสุกในการอยู่ร่วมกัน ที่มาคือ ครั้งหนึ่ง ภิกษุจำพรรษาในแคว้นโกศล ซึ่งกติกาไม่พูดกัน ใช้วิธีบอกใบ้หรือใช้มือแทนคำพูด เมื่อออกพรรษาแล้วไปเฝ้าพระศาสดา พระองค์ทราบความแล้ว ทรงติเตียนและก็ทรงอนุญาตการปวารณาก็คือ การอนุญาตให้ภิกษุอื่นว่ากล่าวตักเตือนกันได้ โดยภิกษุจำพรรษาแล้ว ปวารณาด้วยเหตุ3ประการก็คือ ประการที่1 โดยได้เห็น ประการที่2 โดยได้ยิน ประการที่3 โดยสงสัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกระทำปวารณาต่อหมู่สงฆ์น่าสังเกตว่าแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้ว ยังมีการทำปวารณาซึ่งกันและกัน แสดงให้เห็นว่าการทำปวารณาของสงฆ์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นทั้งระดับบุคคลและหมู่สงฆ์ดังนี้ คราวหนึ่ง ในพระวิหารบุพาราม กรุงสาวัตถี พระศาสดาประทับอยู่กับพระอรหันต์500 รูปในวันอุโบสถขึ้น15ค่ำเพื่อจะทรงทำปวารณา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่เหล่าภิกษุนั้นว่า จะติเตียนการกระทำทางกายทางวาจาของพระองค์บ้างหรือไม่ พระสารีบุตรทูลตอบปฏิเสธ จากนั้นพระสารีบุตรก็กล่าวปวารณาให้พระศาสดาติเตียนท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวปฏิเสธ เพราะพระสารีบุตรเป็นบัณฑิต เป็นผู้มีปัญญามาก พระสารีบุตรทูลถามอีกว่า พระองค์จะไม่กล่าวติเตียนการกระทำทางกาย ทางวาจาของเหล่าภิกษุบ้างหรือ พระองค์กล่าวปฏิเสธ เพราะเหล่าภิกษุเหล่านี้ได้บรรลุวิชาสามอภิญญาหก ได้อุปัตโตภาควิมุตติ และได้ปัญญาวิมุตติเป็นพระอรหันต์ อานิสงส์การอยู่จำพรรษา ส่วนเมื่อออกพรรษาแล้วนั้นหมายถึงพระภิกษุจำพรรษาครบ3 เดือน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าย่อมได้อานิสงส์พรรษา5ข้อก็คือ ข้อที่1 เที่ยวไปไหนโดยไม่ต้องบอกลา ข้อที่2 ไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำรับ ข้อที่3 ฉันคณะโพธก็คือฉันอาหารรวมกันเป็นกลุ่มได้ ข้อที่4 ทรงอดิเรกจีวรไว้ได้ตามปรารถนา และข้อที่5 จีวรที่สาธุชนถวายมานั้น สามารถรับเป็นของตนได้ตามความจำเป็น โดยไม่ต้องส่งเข้ากองกลางให้เป็นของสงฆ์ ด้วยอานิสงส์ทั้ง5ข้อนี้ทำให้เกิดความสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างมาก เพราะช่วง3 เดือนในพรรษาเป็นเสมือนการศึกษาภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติ โดยมีอุปัชฌาย์อาจารย์คอยดูแลชี้แนะข้อบกพร่อง เมื่อออกพรรษาจึงต่างแยกย้ายกันหาที่สงัดสงบและวิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมให้เข้มข้นด้วยตนเองอีก9 เดือน ก่อนที่จะกลับมารวมตัวกันใหม่พรรษาหน้า เพื่อเช็คสอบความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมและก็รับการชี้แนะต่อไป เทโวโรหณะ วันพุทธเจ้าเปิดโลก ในวันออกพรรษา ชาวไทยจะมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งแปลว่าการหยั่งลงจากเทวโลกของพระศาสดา ซึ่งมีเรื่องราวบันทึกในพระไตรปิฎกเช่นกัน เหตุการณ์ในวันนั้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้พุทธานุภาพเปิดโลก เริ่มจากเมฆที่มีมากมายหายไป ท้องฟ้าเริ่มเปิดออก มีลำแสงฉับพลันรังสีพุ่งออกมา ท้องฟ้ากลวงเข้าไปเหมือนไม่มีท้องฟ้า ท้องฟ้าเปิดจนมองเห็นสวรรค์ในลำแสงนั้น ก็จะเห็นเหล่าทวยเทพทั้งหลายในภพสามเต็มไปหมดเลย ยกเว้นอรูปภพ4ชั้น และอสัญญีสัตตาพรหมหรือพรหมรูปฟักที่ไม่ได้มา นอกนั้นมาหมดเลย ท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมด้วยนาค ครุฑ ยักษ์ คนธรรพ์ โดยเฉพาะคนธรรพ์จะร้องรำทำเพลงประโคมดนตรีตลอดเวลา พลุสวรรค์หลากสีดังเป็นเสียงดนตรีสวรรค์ ดอกไม้ทิพย์สวยงามงดงาม หอมฟุ้งตลบอบอวลไปหมด ทั่วบริเวณสองข้างทางก็เต็มไปด้วยทวยเทพทุกชั้น เทพอักษรเรียงกันลงมาเป็นกระบวน ถัดจากนางเทพอักษรก็จะมีเหล่าเทวดายืนเรียงรายกันเต็มไปหมด มีบันไดทองคำใส บันไดแก้ว เพชร บันไดเงิน ทอดลงมาจากดาวดึงส์จนถึงพื้นโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอยู่ตรงกลางบันไดแก้วเพชรที่มีหลากสี ทั้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ตามหลังมาด้วยปัญจสิกขเทวบุตรและมาตุลีเทพสารถี ส่วนบันไดทองคำใสเป็นของเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ มีท้าวสุยามาผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามา ถือพัดวีชนี ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ถือปริชัตกะ ถัดมาเป็นท้าวสันตดุสิตผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิต ท้าวนิมมานรมิตผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ถัดมาก็ท้าวปรนิมมิตผู้ปกครองสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี และตามมาด้วยเหล่าเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ทั้งหลาย บันไดเงินเป็นของพรหมผู้มีศักย์ใหญ่ทั้ง16ชั้น ซึ่งล้วนแต่งชุดขาว มีอานุภาพมาก ผู้มีศักย์ใหญ่มากที่สุดอยู่ข้างหน้า เนรมิตฉัตรสีขาว9ชั้นลอยอยู่เบื้องบนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปล่งฉับพลันรังสีสว่างไสว เนรมิตพระวรกายให้ใหญ่กว่าเทวดาและพรหมในระดับที่มนุษย์เห็นพอดี ใกล้หรือไกลก็เห็นเท่ากันด้วยพุทธานุภาพ บั้งไฟพญานาคบูชาองค์พระสัมมา เหตุการณ์วันพระพุทธเจ้าเปิดโลกได้มาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญในปัจจุบัน ก็คือปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งก็มีแห่งเดียวในโลก ณ แผ่นดินแม่น้ำโขง บริเวณอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย หรือปากน้ำงึมของฝั่งลาว ตรงกับวันออกพรรษาของไทย หรือวันมหาปวารณาของลาว ตามคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ ซึ่งเล่าสืบต่อกันมาหลายร้อยปี แล้วก็มีข้อมูลปัจจุบันก็คือ พญานาคใต้ลำน้ำโขง จะขึ้นมาพ่นบั้งไฟเป็นดวงประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็นการระลึกนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต เมื่อครั้งที่พระศาสดาทรงเสด็จลงจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์และก็ทรงใช้พุทธานุภาพเปิดโลก เพื่อให้มนุษย์ เทวดา พรหมและสัตว์ในอบายภูมิได้เห็นกันหมด พญานาคที่ลุ่มน้ำโขงก็เป็นท่านหนึ่งที่เห็นพุทธานุภาพนั้นบังเกิดความเลื่อมใส และก็ยิ่งตอกย้ำถึงความปรารถนาดั้งเดิมที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต จึงอธิษฐานซ้ำไปอีก และเมื่อถึงวันเข้าพรรษาทุกปี พญานาคก็จะออกมาจากนาคพิภพมาจำศีลภาวนาใต้ลำน้ำโขง ประพฤติพรหมจรรย์ไม่เสพเมถุนตลอดเวลา3 เดือน เมื่อถึงวันออกพรรษาแล้วก็ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันที่เสด็จลงมาจากดาวดึงส์ด้วยใจที่ปลื้มปิติ และพ่นไฟที่กลั่นจากใจใสๆลอยขึ้นไปในอากาศ พร้อมทั้งอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ดวงไฟออกมาอย่างนุ่มนวลเป็นฟองอยู่ใต้น้ำกลมๆ เนื่องจากเป็นของกึ่งหยาบกึ่งละเอียด ทำให้เวลาลอยพ้นน้ำขึ้นมา ผิวน้ำจะไม่กระเพื่อม คือเหมือนผ่านอากาศแล้วลอยขึ้นไปสว่างวาบบนท้องฟ้า ตอนแรกท่านก็มาตามลำพังตนเดียว ต่อมาบริวารเกิดศรัทธาตามขึ้นมาจำศีลด้วย บั้งไฟที่ส่องสว่างขึ้นบนท้องฟ้าช่วงสั้นบ้าง ยาวบ้าง ดวงโตบ้าง ดวงเล็กบ้าง แล้วแต่อานุภาพของแต่ละท่าน ใครมีกำลังบารมีอ่อนก็พ่นได้ไม่กี่ดวง แล้วก็สูงไม่มาก แต่ของพญานาคจะสูงทีเดียว ด้วยเหตุนี้บั้งไฟพญานาคจึงเกิดขึ้นในวันออกพรรษาทุกปี และก็เริ่มมีมากขึ้น ตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆ พุทธศาสนามีเรื่องราวให้ศึกษามากมายทั้งในอดีตและปัจจุบัน ดังเช่นเหตุการณ์พระพุทธเจ้าเปิดโลก บั้งไฟพญานาค หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างวันมหาปวารณาและวันออกพรรษาดังกล่าวแล้ว ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันให้ถูกต้อง ทั้งในส่วนของเรื่องราว เวลาและสถานที่ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังที่ตามมาได้ศึกษาอย่างถูกต้อง และก็สืบทอดพระพุทธศาสนาให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกกันต่อไป